สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลารับรถสวยสุดๆเลย เข้ามากลางดึกนะครับงามอีหลีคันนี้น็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ จอดเทอเลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ตัว Prerunner นะครับ คันนี้วีโก้แชมป์นะวีโก้แชมป์เลยตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ปี 2012 สวยสุดๆ จริงๆน็อตไม่ตีง ราคา 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆเท่านั้น มาดูมาชมนี่วีโก้แชมป์นะครับ คันนี้วีโก้แชมป์ตัว Prerunner ยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ 2.5 นะ ปี 2012 ได้ความเดิมนะครับน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับการันตีให้เลยนี่นะ ราคาเบาๆเล้าใจด้วย 200,000 นิดๆ มาดูส่วนหน้านะครับ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะคันนี้ มาดูน็อตแต่ละตัวเนี่ยนะใครไม่เชื่อนะครับ มาดูเลยนะ ไม่มีขยับสักตัวจริงๆนะกระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับคันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์ปี 12 นะ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันนี้สวยเลยรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ยกสูงนะคันนี้ตัวยกสูงโรงงานแคบเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย เครื่องยนต์ 2.5 นะคันนี้ปี 12 นะ 2012 พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ราคาเบาๆ ใครที่ชอบรถเดิมๆนะรถเดิมน็อตไม่ขยับน็อตไม่ติง มาเอาคันนี้เลยนะเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยวีโก้แชมป์นะตัว Prerunner ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเบิ่งเอาสภาพนี้เลยนะเนี่ยสภาพนี้เลยนะครับวีโก้แชมป์อีหลี ได้ความเดิมขายความเดิมเลยคันนี้จริงๆนะน็อตไม่ตีงสักตัวนะครับน็อตไม่ขยับนะเดี๋ยวจะพาดูพาชมรายละเอียดนะครับ ว่าน็อตไม่ตีงคิงนี่เป็นยังไงน็อตไม่ขยับเป็นยังไงนะใครไม่เคยเห็นใครไม่รู้จักนะครับ มาดูนะเดี๋ยวจะพาดูพาชมเนี่ยเบิ่งเอาแคปเปิดได้นะขึ้นลงสะดวกสบายยกสูงโรงงานนะครับนี่แหมป๊อดงามอีหลีคันนี้ครับงามคักงามแน่เลยอีพออีแม่ข่อยเนี่ยได้ความเดิมนะคันนี้ขายความเดิมจริง ๆนะครับน็อตไม่ตีงสักตัวบอกเลยรับประกันการันตีให้ด้วยนะครับ มาดูสภาพแต่ละส่วนนะเนี่ยนะครับมาเบิ่งนำกันอีพออีแม่ข่อยบานี่ป๊อดนี่แม่รถแม่งามอีหลีเด้งามคักงามแน่นะครับงามโพดงามโพเลย นี่นะครับ สวยสวยโคตรสวยด้วยดีกว่าคันนี้นะโคตรสวยไม่ใช่สวยธรรมดานะครับ นี่คันนี้นะดูสภาพนะครับนี่คือสภาพนะ ดูเบาะภายในนะครับเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยนะไม่มีรอยขาดรอยเลอะดูขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้นะครับเบิ่งเอานี่ป๊าดนี่ไหมนี่ตะเข็บรอยเย็บเนี่ยไม่มีรอยขาดรอยถลอกจริงๆนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะรถของเรานะครับ ใครหาตัวนี้อยู่รีบมานะครับ รีบมาดูเลขไมล์คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะด้วย ไมล์แท้190,000นะปี 12 ไมล์แท้190,000นะครับคอนโซลเดิมนะคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่หัวเกียร์ใสๆเนี่ยหัวเกียร์นะใสๆนะครับ ดูพวงมาลัยนะพวงมาลัยเนี่ยเหลี่ยมมองมองอยู่เนี่ยใสกิ๊กใสกิ๊กบอกเลยเนี่ยใสกิ๊กนะครับเนี่ยนี่คือสภาพมาแบบนี้จริงๆนะนี่คือความเดิมของรถนะครับ ความเดิมเนี่ยให้ดูอย่างนี้เลยนะครับต่อไปมาดู แผงประตูเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับ มาดูเบาะแคปนี่ไหมป๊อดเบิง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 นะครับมาเบิงน้ำกัน เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังของเนี่ยมากับรถอย่างนี้พลาสติกยังไม่แกะนะครับ พนักพิงเดิมฝ้าเพดานสะอาดสวยงามมากนะเนี่ยระบบไฟฟ้านะครับหงอึงตึงแจ้งจางปังนะครับโถนี่ไหมงามโพดงามโพอีหลีเนี่ยขายความเดิมได้ความเดิมนะคันนี้ผมการันตีความเดิมให้นะครับสติ๊กเกอร์เดิมเนี่ยอยู่ครบทุกชิ้นดูน็อตนะน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคืออย่างนี้อยู่อิงติ้งคืออย่างนี้นะครับเนี่ยผู้ใดบ่ฮู้จักผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งได้น็อตอยู่อิงติ้งเป็นจังไดนี่นะครับดูเลยนะนี่คือสภาพน็อตอยู่อิงติ้งนะครับน็อตไม่ขยับนะอ๋อนี่ไหมเดิมโพดเดิมโพเลยคันนี้นะครับ ออกจากโรงงานคงสภาพจนถึงทุกวันนี้เบิ้งโลดพุดะนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยคมๆเลยนะครับนี่เดิมอีหลีคันนี่เดิมอีหลีเดิมอีหลอ <laughs> เดี๋ยวก็จะสงสัยอีกอีหลีอีหลอแม่นไผอีกแล้วบาทนี่ <coughs> นะครับ มาดูนะใครอยากรู้ว่าคืออะไรให้มาดูนะครับ ให้มาดูรถเลยนะ มาดูสภาพนะครับต่อไปมาดูห้องเครื่องด้วยนี่เด้อ นี่นะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับรถเดิมๆนะเครื่องใสๆมาเบิงนี่นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 ตัวนี้คันนี้เป็นเครื่อง 120 แรงม้านะตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 120 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 2.5 ประหยัดน้ำมันทนทานดูเครื่องเลยนะเครื่องเดิมๆนะครับแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยเนี่ยไม่มีรอยซึมไม่มีคราบน้ำมันจริงๆนะคันนี้การันตีความเดิมเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับมาดูส่วนหน้าเลยนี่คานหน้าเดิมนะครับดูเนี่ยเลขขั้นหนานะครับต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะผมย้ำตลอดเลยวีโก้เนี่ยต้องใหญ่เมืองเกิ้งแบบนี้นะครับเม็ดอาร์ค2จุดนี้นะของเดิมโรงงานตาไก่แผ่นเหรียญบาทใสๆนะครับของเดิมตัว R ฝั่งขวาเนี่ยคานหน้าคมกิ๊บเลยนะครับป๊อดงามอีหลีครับนี่เนี่ยหม้อน้ำนะครับอันนี้หม้อน้ำเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วอันนี้เราแจ้งรายงานข้อมูลนะอันนี้เพื่อให้ใช้งานได้ยาวๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เพื่อการรักษาการใช้งานนะครับนี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ ไม่ต้องกังวลนะครับตาไก่ซ้ายเนี่ยแผ่นเหรียญบาทใสๆนะครับของเดิมคานหน้าซ้ายตัว L นะอยู่ในวงกลมคมกิ๊บนะครับน็อตไม่ติงสักตัวดูแก้มซ้ายเนี่ยเพจเดิมนะครับเพจเดิมไม่แกะไม่ถอดนะดูเลยเครื่องยนต์ 2.5 120 แรงม้านะปี 2012 แท้นะคันนี้ดูเลยพื้นนะครับป๊าดเบิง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 มาเบิงความเดิมของรถด้วยครับเนี่ยนี่คือขายความเดิมจริงๆเม็ดอาร์คนะครับซุ้มซอกเดิมน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงสักตัวเนี่ยผมการันตีให้นะเบิงพูดอ่ะนี่นะครับดูน็อตเนี่ยนะน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยอยู่อิงติ้งนี่คืออยู่อิงติ้งนะน็อตอยู่อิงติ้งไม่ขยับไม่ตีงคิงนะครับเนี่ยเบิงเอาโลดขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมตาไก่เดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับเบิงพูดอ่ะนี่นะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดคมๆแบบนี้นะสบายใจเลยพูดอ่ะเนี่ยนะครับดูแต่ละเม็ดเลยนะของเดิมออกจากโรงงานคงสภาพนะครับโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนต้องมีนะผมย้ำเลยนะครับ ต่อไปดูน็อตฝั่งขวาเนี่ยนะครับดูเลยเนี่ยน็อตเดิมคงสภาพนะครับไม่ขยับไม่ถอดไม่แกะนะครับนี่ แก้มขวาซุ้มซอกเดิมนะครับคันนี้ เป็นเครื่อง120แรงม้าจะไม่มีเบรก ABS นะต่อไปเดี๋ยวติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องให้ฟังเสียงแต่ผมขอขายความเดิมจริงๆคันนี้ได้ความเดิมนะหารถเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับรถมือสองพวกนะปะโถปะโถพี่พลอยไหมปะโถนี่ไหม นี่สตาร์ทเครื่องติดเครื่องนะครับเนี่ยสตาร์ทตึมสตาร์ทตึมเลยเนี่ยเมื่อเอานี่นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ 2.5 120 แรงม้านะย้ำนะ120 แรงม้านะครับคันนี้นะประหยัดน้ำมันทนทานนะครับดูเลยนี่ดึงแส้ขึ้นมาตรวจสอบเครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้ได้ความเดิมสุดๆนะน็อตไม่ติงนี่นะครับนี่คือสภาพ นะรถที่เดิมน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับนะครับเนี่ย หาสภาพนี้นะคุ้มผมบอกเลยรถมือสองเนี่ยถ้าได้ความเดิมมากที่สุดเท่าไหร่จะคุ้มนะครับมาดูส่วนนี้ เราขอไปเร็วนิดนึงนะ <laughs> มืดนะครับดึกแล้วเม็ดอาร์คนะดูเลยเม็ดอาร์คขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะไอกระบะเนี่ยนะครับป๊อเดิมอีหลีคันนี้นะครับ มาต่อไปดูเลขแชสซีนี่เลขแชสซีคมๆนะครับเบิ้งเอารวดพูดนะ คมกิ๊บนะครับสบายใจหายห่วงเลยแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนคันนี้การันตีให้นะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่นี่ล้อแม็กเดิมโรงงานนี่นะครับตัวนี้แม็กของลาย Vigo Champ เลยนะครับแม็กเดิมโรงงานขอบเท่าไหร่ขอบ16นะตัวนี้นะครับลายนี้ขอบ16ซีรีส์265/70นี่แก้มยางหนาๆเลยนะครับ ยางได้ปี 2021 อยู่เด้นะพูดอะนะครับเนี่ยยางปี 2021 เลยใช้งานอีกยาวๆนะครับเนี่ยดอกยางร่องยาง 80% เลย ใช้งานยาวๆเป็นปีแน่นอนนะครับ ดูแชสซีช่วงล่างคุณนะเบิ้งเอานี่แชสซีเดิมสวยนะ ไม่มีดามไม่มีต่อจริงๆคันนี้นะครับ สวยมาก Vigo Champ นะครับตัวนี้ Vigo Champ ตัว Prerunner นะ เครื่องยนต์ 2.5 ยกสูงโรงงานปี 2012 นะคันนี้ราคา 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆจริงๆ ได้ Vigo Champ ขับเลยนี่นะครับ ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนนะ ส่วนท้ายมาดูเนี่ยฝาท้ายเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant กันชนท้ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ <laughs> ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลเนี่ยกันชนท้ายชิ้นนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามา เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้อย่างงามของใหม่แกะกล่องนะกันชนเนี่ยนะครับ มาดูต่อไปนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยดูเบิ้งเด้อดิแม็กไลเนอร์ของศูนย์โตโยต้านะครับติดมาจากโรงงานนะติดมาพร้อมกับรถคงสภาพนะไม่มีแตกไม่มียุบนะครับ เบิ้งเอานี่ไหมสวยมากไม่มีร่องรอยการบรรทุกแน่นอนเลยอยู่สภาพนี้นะขอบกระบะขวานะครับ ดูเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอด AR เดิมคมกิ๊บเลยนะครับเนี่ยนะฝาท้ายเนี่ยฝั่งขวาตัว R คมๆแบบนี้นะครับอย่าเอามือเอานิ้วไปใกล้มากเนี่ยเดี๋ยวบาดมือพูดแล้ว <laughs> คมๆอย่างนี้นะครับ บาดมือเลยได้เนี่ยนะ เบื้องเอาโลดพูดนะครับบ่ตัวกันอิหลีนั่นเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับ ฝั่งซ้าย AL ของเดิมคมๆนะครับนี่ฝาท้ายฝั่งซ้ายตัว L คมกิ๊บเลยนะครับเนี่ย คันนี้นะครับใครได้ไปผมบอกเลยโคตรคุ้มนะโคตรคุ้มจริงๆ ได้ลดความเดิมเนี่ยนะครับ200,000 นิดๆดูพื้นลอนกระบะล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดเนี่ยเงาอาลาดอาลาดอาลาดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุจริงๆนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมอยู่ครบเลยพื้นลอนกระบะนะ อ๋อนี่ไหมคันนี้ไหมดูแลรักษารถได้ดีนะเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะคันนี้ <laughs> เนี่ยนะไม่ใช้งานหนักแน่นอนเนี่ยนะครับดูเลยอ่ะดูใต้ท้องช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่มีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยมากคันนี้นะ เดิมแท้แน่นอนผมการันตีให้นะครับการันตีให้เลยคันนี้จริงๆนะ ใครมาดูรถนะครับแล้ว เห็นน็อตขยับให้ดีดหำเลยผมให้ดีดหำอีหลี <laughs> นะถ้ามาดูมาเห็นนะครับน็อตตัวไหนขยับให้ดีดหำผมเลยอีหลีนะครับมาเลย บ่ย่านนะครับ <laughs> ดูเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บขอบกระบะฝั่งซ้ายนะครับเดิมกิ๊บนะตะเข็บรอยเย็บนะครับของเดิมแท้แน่นอนนะครับเดิมแท้ถูคันนี้ ปาดโถนี่ไหมรถไหมงามอีหลีครับคันเนี่ย สวยเดิมนะใครชอบรถเดิมหารถเดิมนะโทรมาถามแต่ละคนเนี่ยรถเดิมไหมน็อตขยับไหมเนี่ยมาดูนะครับคันนี้เลยเนี่ยนะตอบโจทย์ทุกคำถามนะครับ แผงประตูเดิมนะกระจกไฟฟ้า คอนโซลเดิมนะเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ หัวเกียร์เหลี่ยมโมงโมงนะครับ พวงมาลัยใสๆเลย พวงมาลัยเดิมโรงงานนี่เด้อเบิ่งเอานะครับ เบาะภายในเดิมคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะป๊อดงามอิหลีคันนี้นะครับ งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่นะครับ เนี่ยเบาะแคบเบาะหนังนะพลาสติกตึงเป๊ะนะครับ สวยเดิมนะครับ เบิ้งเอารถโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่รู้จะบรรยายคำไหนแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยสติกเกอร์นะครับของเดิมโรงงานนะน็อตประตูแคบซ้ายเดิมนะครับ ไม่ตีงคิงอยู่อิงติ้งนี่คือน็อตอยู่อิงติ้งนะครับ ไม่ตีงคิงสักตัวไม่ขยับสักตัวจริงๆคันนี้นะ ผมท้าเลยอีหลีนะครับ ใครเห็นน็อตขยับนะครับ มาดีดหำให้ดีดหำอีหลี <laughs> เม็ดอาร์คขอบประตูฝั่งซ้ายรอยเว้ารอยบากของเดิมคมคมคมกิ๊บผมบอกเลยคมกิ๊บนะครับนี่ไหมกิ๊บแม่นไผเอ๊กบาดเนี่ย <laughs> จะถามอีกแล้วโอ้ยใช่มันสงสัยดีเว้ย <laughs> นะครับเอาอยากรู้ก็มาดูเอานะครับใครอยากรู้อะไรสงสัยอะไรให้มาดูนะครับมาต่อไปดูช่วงล่างบัดนี้ ดูช่วงล่างแชสซีฝั่งซ้ายนะครับเบิ้งโอพูดอะนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนคันนี้สวยสุดๆเดิมเดิมอย่างนี้นะครับคุ้มภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะตุลา68เดี๋ยวเราต่อให้นะรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับไม่ต้องกังวลนะ หลังคาดูเลยสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับปาดโทปาดโทนี่แม่นี่แม่รถแม่ เดิมคักเดิมแน่อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยนี่200,000นิดๆนะคันนี้นะ200,000นิดๆนะครับได้ Vigo Champ ตัว Prerunner เนี่ยเครื่องยนต์ 2.5 นะครับยกสูงโรงงาน รีบมาเอาใครหาตัวนี้อยู่นะครับได้รถเดิมแท้นะรถเดิมแท้ทูคันนี้การันตีให้นะครับมานะนี่เป็นรายละเอียดนะครับที่เราพาดูพาชมกันย้ำกันอีกครั้งจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 นะครับปี 2012 ราคา 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆเท่านั้นใครที่ดูแลชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จากออฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ